สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอด พระเครื่องยุคแรกของวัดห้วยมงคลที่ท่านพระอาจารย์ไพโรจน์ได้สร้างไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ สำหรับพระเครื่องชุดแรกที่ท่านจัดสร้างท่านก็จัดสร้างแจกฟรีให้กับผู้ที่อยู่โดยรอบพื้นที่วัดนะครับ แล้วก็ผู้ที่มาทำบุญที่วัดเป็นส่วนใหญ่นะครับ สำหรับพระที่จัดสร้างก็จัดสร้างจากเนื้อว่านนะครับสำหรับหัวว่านเนื้อว่านต่างๆ ท่านก็นำออกมาจากป่านะครับ ก่อนที่จะนำออกมาจากป่าท่านก็ได้จัดตั้งศาลประกอบพิธีบวงสรวงอัญเชิญทุกครั้งนะครับ สำหรับหัวว่านที่นำมาจัดสร้างท่านก็นำไปให้พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงได้ลงอักขระเลขยันต์แล้วก็พระคาถานะครับ สำหรับพระเกจิอาจารย์สองท่านที่ได้เมตตามาตลอดก็จะมีหลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สำหรับหลวงพ่อทวดรุ่นแรกก็มีประสบการณ์ต่างๆมากมายนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่มีการจัดสร้างแจกฟรีก็มีประชาชนจำนวนมากมาแย่งกันจนศาลาหักนะครับ ก็เป็นที่ กล่าวขานกันสำหรับหลวงพ่อทวดรุ่นแรกเป็นที่มาของรุ่นศาลาหักนะครับ ในวันนี้ผมก็นำเอา หลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดเนื้อว่านดินกากยายักษ์หลังฝังเม็ดกระดุมทองฝาบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระเครื่องยุคแรกของวัดห้วยมงคล นำมาให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับ ลักษณะรายละเอียดขององค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ลักษณะมิติรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ขยายภาพขึ้นมาถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สังเกตลักษณะมิติความหนาของ พิมพ์พระนะครับ ก็จะมองเห็นเศียรขององค์พระมีลักษณะ หม่นกลมนะฮะ ตาทั้งสองข้างเป็น หลุมเป็นร่องลึกนะครับ จมูกเป็นสันสูงโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นมิติของริมฝีปากแล้วก็ลักษณะมิติของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติของใบหูข้างซ้ายนะครับ แล้วก็ลักษณะมิติของใบหูข้างขวานะครับ ลักษณะรายละเอียดขององค์พระนะครับ ที่บริเวณไหล่ขวาก็จะมองเห็นลักษณะของไหล่ขวาหนานูนมนแล้วก็ลักษณะของต้นแขนขวาหนานูนนะครับ แล้วก็ลักษณะของข้อศอกขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังคตินะครับ มีลักษณะหนานูนนะครับ พาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณหน้าท้องเหนือฝ่ามือนะครับ สังเกตลักษณะมิติของสังคติ หนานูนชัดเจนนะครับ ลักษณะของไหล่ซ้ายโค้งมนก็จะมองเห็นลักษณะของข้อศอกซ้ายนะครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นลักษณะร่องลึกที่บริเวณร่องแขนขวาแล้วก็ร่องแขนซ้ายนะครับ ลักษณะมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องฝ่ามือชัดเจนนะครับ สังเกตลักษณะมิติของฝ่าเท้าซ้ายมีลักษณะหนานูนแล้วก็ลักษณะของฝ่าเท้าขวามีลักษณะ หนานูนนะครับ สังเกตลักษณะร่องลึกที่บริเวณ แข้งขวานะครับ ลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเห็นลักษณะของเข่าขวาหนานูนหมดแล้วก็ลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนหมดนะครับ ความคมชัดรายละเอียดมิติของ พิมพ์พระนะครับ มองไปทุกมุมทุกด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ ความคมชัดรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ มองไปทีละมุมทีละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ความคมชัดรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระแตกต่างกันนะครับ ความคมชัดรายละเอียดของพิมพ์พระ ก็เป็น พระเนื้อว่านที่จัดสร้างด้วยการกดมือทีละองค์นะครับ สมัยก่อนก็ใช้วิธีการจัดสร้างฮะ กดพิมพ์พระด้วยมือทีละองค์ทีละองค์นะฮะ ความคมชัดรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ สังเกตลักษณะของฐานขององค์พระนะครับ ฐานบัวคว่ำบัวหงายก็จะมองเห็นร่องลึกของร่องบัว แล้วก็ลักษณะมิติความหนาของ กลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ลักษณะของกลีบบัวก็จะมีลักษณะ หม่นนะฮะ รายละเอียดมิติของพิมพ์พระ สวยงามมากครับ ก็จะเป็น ลักษณะของ ฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ความคมชัดของ พิมพ์พระนะครับ มิติรายละเอียดความคมชัดของพิมพ์พระ มองจากด้านข้างก็จะมองเห็นมิติความหนาของ พิมพ์พระนะครับ ลักษณะความคมชัดของพิมพ์พระ ขยายภาพขึ้นมาถ้าเกิดว่าสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาในที่นี้นะครับ สังเกตก็จะมองเห็นลักษณะของ มิติของพิมพ์พระนะครับ แล้วก็ลักษณะ รายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าขององค์พระนะครับ แล้วก็ลักษณะอะไรที่บริเวณฐานขององค์พระนะครับ ความคมชัด ก็จะเป็นรายละเอียดมิติของพิมพ์พระด้านหน้า แล้วก็ลักษณะความหนาของ องค์พระนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระก็จะมีการ ฝังเม็ดกระดุมทองฝาบาทนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาในที่นี้นะครับ สังเกตลักษณะของ เม็ดกระดุมฝาบาทนะก็จะมีคราบสนิมเขียวเกิดขึ้นนะฮะ ก็จะมองเห็นลักษณะละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ลักษณะของเศียรก็จะมีลักษณะนูนก็จะมองเห็นร่องลึกร่องเส้นที่หน้าผากนะครับ ลักษณะของเปลือกตาทั้งสองข้างชัดเจนนะครับ ลักษณะมิติของใบหูข้างซ้าย แล้วก็ลักษณะมิติของใบหูข้างขวานะครับ ลักษณะของจมูกเป็นสันสูง แล้วก็ลักษณะของโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นร่องแก้ม แล้วก็ลักษณะมิติของริมฝีปากนะครับ ลักษณะของไหล่ขวาแล้วก็ต้นแขนข้อศอกที่บริเวณข้อศอกขวานะครับ ลักษณะของสังฆติพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณหน้าท้องก็จะมองเห็นสายรัดเอวแล้วก็รัดพระคตนะครับ ลักษณะของร่องจีวรที่บริเวณหน้าอกขวา แล้วก็ลักษณะของ ริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายนะครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นลักษณะของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายนะครับ ลักษณะของเข่าขวาหนานูนแล้วก็ลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะมิติ ที่บริเวณปลายเท้าขวาแล้วก็ร่องลึกที่บริเวณแข้งขวานะครับ ลักษณะของมิติปลายเท้าซ้ายใต้เข่าขวานะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ เม็ดกระดุมทองฝาบาทนะครับ รูปหลวงปู่ทวดนั่งสมาธินะฮะ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหลังของพิมพ์พระนะครับ ความคมชัดรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ มองไปทุกมุมทุกด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ องค์พระชัดเจนนะครับ ก็เป็น พระเนื้อว่านนะครับ ก็เป็น พระหลวงพ่อทวด ยุคแรกของวัดห้วยมงคลนะครับ ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ดูแล้วก็เพลินนะกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ เวลาที่ผ่านมาก็เร็วมากนะครับ ในวันนี้ผมก็นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอด พระเครื่องยุคแรกของวัดห้วยมงคล เนื้อว่านดินกากยายักษ์หลังฝังเม็ดกระดุมทองฝาบาท ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ หลวงพ่อทวดรุ่นศาลาหักนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วมีคอมเมนต์มีคำติชมก็แนะนำกันเข้าได้นะครับก็จะได้นำทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไป พัฒนาคลิปต่อๆไปให้ยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ